ทางนู้นเยอะเลยหนักเลยทางนู้นอ่ะ
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
เข้าหมู่ที่3หมู่ที่3เยอะเลย เดี๋ยวช่วงบ่ายนายอำเภอเข้ามา
อ๋อ ตอนบ่ายเหรอครับ
ครับช่วงบ่ายประมาณบ่ายเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยแต่นายอำเภอเขาจะเข้ามา
<laughs>
มาช่องอะไรเนี่ยช่อง3ช่อง7ไม่รู้
จันทคาม ผมอยู่เป็นจันทคาม เดือนหน้าหนูจะไปอยู่บ้านสร้าง
ออกได้ไงเนาะ ดูไปสังเกตถนน
เนี่ยมันก็รถก็เยอะเนาะ
รถเป็นศอกเลย
บ้านยายเป็นไงน้ำท่วมเยอะไหมครับ ทั้งบ้านเลย
ทางบ้านเลยดู
บ้านทั้งบ้านเลยอยู่นะ
ไฟ
เอาไป
เปิดติดไหม
ติด
นะเปิดไฟให้หน่อย
ยายไม่เปิด เปิดเหรอ
เปิดเหรอ
เออ
เปิดสองอันเนี่ย
โอ้ยมันท่วมตั้งแต่ตอนไหนยาย ท่วมมาตั้งแต่ตอนไหน
ตอน เที่ยงคืนมันมาเรื่อยเรื่อยพอตีหนึ่งน้ำก็เข้าเผือกเผือกเลย
เออแล้วหนักตอนไหน มันหนักตอนไหน
นับตอน
น้ำมาหนักที่สุดเลยตอนไหน
ตีสอง
อ่า
ตีสองตีสองกว่าๆเนี่ย
ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยไหมเนี่ยดูแล้วยายดูแล้ว
พวกมันว่าลด
ลดลงหน่อยๆลด
มันลดน้อยเดียวเนาะวันนั้นมันขึ้นถึงบนนู่นอ่ะ
ไปเช่า ไปเช่าอบต
ขนอะไรทันไหมเนี่ย
ก็ฉันเก็บที่รับที่นอนขึ้นไปไว้ตั้งปีกายเนี่ยก็ไม่เอาลงมาไง
เออเออเออ
ตอนนี้ก็เก็บของนิดๆหน่อยๆขึ้นบนนู้น ขึ้นข้างบนยังไม่
โอ้ยายทำกระสอบทรายยังไม่ไหวเนาะ
ลูกชายด้วยหลาน
ไอ้ลูกชายกับหลานมันมาลากใส่มันยัง
คนข้างบ้าน
ขึ้นได้อยู่นะ
บ้านคุณยายชื่อบ้านยายอะไรครับเนี่ย
ชื่อยาย
ชื่อยายอ่ะ
ป้าย้อย
ป้าย้อยนามสกุล
ป้าย้อยน้องคุณห้วยตรงค่ะ
ห้วยตรงอายุยายกี่ปี
ค่ะ 70 อะไร
อายุยายเท่าไหร่อ่ะ
75หรือ76 รู้
75 เลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่
39ค่ะ
หมู่
13
3
13เนาะโอ้
ค่ะ
อ่า
ตำบลเนินหอมเมืองปราจีน
ครับ ครับครับโอ้โหนี่ในบ้านยายขนาดนี้เลยเนาะ
อืม
ทุกปีเลย
ทุกปี
ทุกปีเลยถามหลานดูสิ
อื มครับครับ
มีร้านขายกล้วยไม้เยอะเลย
ลงเทศบาล
การดูแลช่วยเหลือไง
น้ำท่วมตอนนี้ที่เกิดจากสาเหตุนะคะก็เกิดจากเมื่อคืนได้มีฝนตกหนักที่เอวนรก 80 มิล เพราะฉะนั้นก็ส่งผลให้น้ำตีเข้ามากลางคืนประมาณตี 2นะคะเข้ามาในหมู่ที่ 12 ของตำบลเนินหอมและส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนของราษฎร 20 หลังคาเรือนและก็วัดทานเราซึ่งขณะนี้ก็มีหน่วยงานที่เข้ามาดำเนินการก็มี กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์นะคะแล้วก็สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็เข้ามาแล้วรวมทั้งท่านนายอำเภอเมืองก็เข้ามาดูแลนอกจากนี้ก็มีของอบต.เนินหอมก็เข้ามาดูแลนะคะค่ะ
สถานการณ์น้ำตอนนี้จะ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำตอนนี้เริ่มลดลงนะคะก็คาดว่าถ้าน้ำจากเขาไม่เติมลงมาพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
ปริมาณน้ำนี่จะลงไปสร้างผลกับพื้นที่อื่นไหม
ตอนนี้เราคิดว่าถ้าไม่เติมนะกรณีไม่มีฝนเติมมาจากข้างบนเนี่ยก็น่าจะไม่มีผลกระทบจากข้างล่างเท่าไหร่
ถ้ามีลงมา
ถ้ามีก็อาจจะมีผลกระทบนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะตอนนี้เรายังไม่ไปรื้อถนนเพื่อจะเร่งระบายน้ำก็จะใช้บล็อก culvert เหมือนเดิมก่อนเพราะว่าระดับน้ำลดลงมาหลายเซนแล้วค่ะ
มากครับ
ครับปัญหาเรื้อรังของหมู่บ้านบ่อแร่ทานเราเนี่ยสรุปปัญหาเกิดจาก
คืออย่างนี้จริงๆหมู่บ้านนี้ก็เป็นอยู่ในที่สูงนะคะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าน้ำเวลาลงมาจากเขาเนี่ยมันลงมาเร็ว มันก็ลักษณะที่ไหลหลากแล้วก็การระบายน้ำเนี่ยเราอาจจะมีบล็อกคลองเบิกซึ่งเราสร้างแต่เดิมเนี่ยมันไม่กว้างนะคะท่อลอดน้ำอะค่ะซึ่งตรงนี้ในอนาคตอาจจะเพิ่มท่อลอดน้ำให้มากขึ้นก็จะช่วยบรรเทาการไหลของน้ำได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจังหวัดก็จะมือรบเร่งด่วนให้ตรงนี้นะคะ
นอกจากตรงจุดนี้แล้วมีตรงไหนของจังหวัดปราจีนบุรีครับที่สถานการณ์น้ำท่วมครับ
ตอนนี้ของที่รับรายงานก็มีที่นี้ที่เดียวนะคะก็เกิดจากที่ปริมาณฝนที่ตกที่น้ำตกเหวนรกเมื่อคืน 80 มิลค่ะ
ริมถนนสุวรรณสอนเป็นยังไงบ้างครับบ้านของกว้าง
ของตรงนี้ก็ยังไม่มีผลกระทบนะคะค่ะ
ครับท่านครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก